ค่ะสำหรับนะคะตัวแทนนะคะที่เข้ามาแล้วกำลังอยากจะเปิดร้านนะคะ ก็ ไม่รู้จะลงของรุ่นไหนดี กลัวขายแล้วไม่รู้สไตล์ไหนดีนะคะ ที่ร้านอันนี้ก็มืดแล้วนะคะ วิไลก็มานั่งมานั่งคุยแล้วกันนะ จะไปนอนแล้วเหนื่อยเหลือเกิน ขายดีมากถล่มทลายเต็มพิกัดนะคะ หลังจากออกโปรนี้ไปนะคะ ก็คือแบบว่าคละสีคละไซส์คละแบบรวมถึงคละเสื้อชายได้ด้วยนะคะ แต่ขอขั้นต่ำ สิบสอง ชุดนะคะ จะได้ราคาส่งเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าคุณแม่จะใส่กันเป็นธีม เพื่อนแม่อะไรก็ว่ากันไปนะคะ พ่อเพื่อแต่ขอขั้นต่ำ สิบสอง ชิ้นในร้านนะคะ อย่างนี้เนอะนะ เนี่ย สิบสอง ชิ้น สิบสอง ชุดนะคะ เสื้อพร้อมกระโปรงนะคะ ก็จะเป็นแพ็คแบบนี้ก็จะได้สินค้าราคาส่ง ซึ่งมันอย่างน้อยก็จะถูกลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาชุด ประมาณนี้นะคะ ก็จะ เมื่อ เมื่อเช้าก็ส่งไปแล้ว สี่สิบ ล็อตนะคะ ตอนนี้ก็จะทำอีก หกสิบ ล็อตนะคะ ก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่กำลังจะเปิดร้านตั้งตัวนะคะ เฮงรวยปังค่ะ ของแบบนี้นะคะ มันขายได้เรื่อยๆค่ะ เพราะว่าคนไทยก็ยังรักที่ผลิตภัณฑ์ไทยๆนะคะ เสื้อผ้าไหมอย่างเงี้ย เนี่ยก็จะสวยงามนะคะ รวมไปถึงนะคะ วิไลก็มีตัวแทนจากต่างประเทศด้วย ที่เขาแบบว่า เฮ้ย อยากไปขายคนไทยในต่างประเทศอะ จะสั่งยังไง จะส่งยังไง จะเป็นแบบไหนดี อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็มาขอคำแนะนำนะคะ แล้วก็ แล้วก็ต้องบอกว่า มันก็เป็นทั้งประโยชน์กับเราและประโยชน์กับเขา เราก็ได้ไอเดียใหม่ๆนะคะ รวมไปถึงร้านอาหารในต่างประเทศนะคะ ที่แบบว่า เฮ้ย อยากได้เสื้อชายไทยๆที่แบบว่าราคาไม่ต้องแรงมากนะคะ อย่างเงี้ย ตัว เก้าร้อยเก้าสิบ อัดกาวแล้วด้วยใส่สบาย ฝรั่งใส่ แล้วแม่เคยแม้แบบว่าอารมณ์ประมาณแบบ ใส่เสื้อลูกไม้แล้วจักแร้เปียกแล้วมันคันอะ อันนี้คุยกันตรงๆเนอะ มนุษย์เราเป็นถุงหนังถุงนึงที่มันมีทั้งของเสียของอะไร แล้วแม่งคันจักแร้อะแม่เอ้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาของคุณภาพดีๆหน่อยเนอะ แล้วใส่ให้มันแบบว่าไม่คันจักแร้เวลาแบบโอ้ออกงานลูกตัวเอง ไม่ใช่ไปยืนแอบเกาจักแร้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้พูดขำๆนะคะ ก่อนนอนก่อนหลับอะไรอย่างงี้นะ ก็ชุดเยอะอยู่อุปกรณ์ อ c เซสซอรี่ก็พร้อม เนี่ย อย่างเงี้ย สร้อยมุกสร้อยมุกอะไรอย่างเงี้ย ต่างชาติก็สั่งกันเป็นร้อยๆพันๆเส้นกันไปแล้วนะคะ มุกทะเล มุกน้ำจืดนะคะ มีหมดนะ กระป๋องกระเป๋าก็มี คนอย่างแบบว่าจะเปิดร้านทั้งทีอะค่ะ บางทีเขาก็มาขอคำแนะนำว่า เอ้ยพี่หนูต้องแบบว่าเตรียมชุดอะไรยังไง หนูอยากคะแบบคะไซส์ได้ไหม คือบางทีอะคุณไปไปซื้อแบบว่าอีกเกรดนึงอะ แต่คุณอุตส่าห์ลงทุนเปิดร้านแล้วอะ คุณไม่ซื้อเกรดให้มันดีหน่อยอะ ลูกค้าซื้อไปครั้งแรกเขาก็ ไม่ไม่ถูกใจ แล้วเขาก็จะไม่กลับมาซื้อคุณอีก อย่างวิไลเงี้ย ที่จากหน้าร้านเล็กๆ ห้องเดียวเริ่มจากหนึ่งชุด นะคะ เมื่อหลายปีก่อนทำไมวันนี้เติบโตจนส่งออกทั่วโลก มันก็เริ่มมาจากเขาไว้ใจ พอเขาเชื่อใจ พอเขาเชื่อใจสั่งครั้งที่หนึ่งเขามีสั่งครั้งที่สอง แล้วอย่างเงี้ยวิไลมานั่งพูดให้ฟังว่า เฮ้ยมันมีโอกาสทางธุรกิจนะ อยู่บ้านว่างๆอย่างเงี้ย เราก็ใส่ชุดไทยสวยๆออกไป อยู่เมืองนอกเงี้ย คนทัก โอ้ย you แบบว่า so beautiful เออ what your dress เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบว่าแนะนำเขาได้ว่า โอเค this one นี้นะ ราคางี้งี้งี้ คุณก็บวกไป บวกเสร็จแล้วคุณก็สามารถทำกำไร คุณแต่งตัวสวย คุณก็สร้างรายได้ได้ ในยุคเศรษฐกิจโควิดอย่างนี้นะคะ ไม่มีหรอกที่แบบว่าอารมณ์ประมาณแบบ อยู่เฉยๆ แล้วถ้ารวยอยู่แล้วไม่เป็นไร สบายๆ แต่ถ้าไม่ได้รวยอยู่สิ เออ มันก็จะแบบว่าเศร้าๆนิดนึงเนาะ อืม ประมาณนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวธุรกิจนะคะ ที่วิไลจะมาแบ่งปันเนาะ ว่าแบบจะยังไง อย่างสมมติอย่างเงี้ย คุณซื้อยกราวใช่ไหม ยกราวมีสมมติ สิบสอง ชุด ยกราว ค่าสีค่าแบบไป ค่าไซส์ได้ด้วย โอกาสของคุณก็มีเพิ่มขึ้น รวมไปถึงมีเสื้อชายคู่ด้วย อะไรอย่างเงี้ย โอกาสขายของคุณเพิ่มขึ้น เพราะว่าจะบอกว่าจะมาถามวิไลว่า เฮ้ย รุ่นไหนที่คุณวิไลขายดีคะ เอาจริงๆขายดีทุกรุ่น แล้วมันขึ้นอยู่กับว่า กลุ่มลูกค้าของคุณอยู่โซนไหน อย่างแบบว่าวันก่อนที่มีลูกค้าคอมเมนต์มาจากทางสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ย เฮ้ย right now เนี่ยขณะเนี้ยประเทศของฉันเนี่ยมันอากาศหนาวมากเลย เออ แบบว่ามี มีอันไหนไหมที่แบบมันโอเคแล้วก็ไม่หนาวมาก เราก็ต้องบอกตามความจริงว่า เฮ้ย ชุดลูกไม้ของเราอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีตะช่วงของตะข่ายยังไงอยู่ต้องหนาวแน่ๆ เออ อยู่ก็ต้องใส่ซับในนู่นนี่นั่น แต่ว่าอยู่ก็เลือกแบบแพทเทิร์นที่มันแบบว่ามีซับในเต็มตัวเนอะ แบบพวกซับในเต็มตัว อารมณ์ประมาณนี้ไป มันก็จะช่วยให้แบบว่าคุณหนาวน้อยลงเนี่ย พวกอย่างเงี้ยซับในเต็มตัว คือมาคุยกันว่า เออ เฮ้ย ประเทศฉันหนาวอย่างนั้นอย่างนี้ หรือแบบบางคนนะคะ เขาเอาไปขายจนแบบว่าสร้างธุรกิจแล้ว เออ เขาก็จะแบบว่ามาสั่งผลิตแล้ว ทีละแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชุด เขารู้แล้วนี่ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ ตั้งหน้าร้านอยู่เนี่ย เขาขายอะไรขายดี สีอะไรขายดี บางทีเราบอกว่า เฮ้ย ประเทศไทยต้องสีสี สีชมพู สีทอง สีอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบว่าคุณไปขายที่ประเทศลาว ชมพูทองอาจจะไม่ใช่ เขาอาจจะมีอีกเฉดหนึ่งสำหรับประเทศเขา หรือเป็นประเทศเขมร เออ เขาก็มีเฉดของเขา หรือว่าตาม เอาจริงๆ จังหวัดบ้านเราอะค่ะ เหนือกับใต้ยังคนละสี ผ้าคนละแบบเลย มีทั้งผ้าฝ้าย ผ้าไหม ผ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วรวมถึงรองเท้าเราก็มีด้วยนะคะ เยอะแยะมากมาย ส่งออกทั่วไทยและส่งไปทั่วโลกด้วย เรายืนหนึ่งในความมั่นใจของเราว่าชุดเราก็สวยไม่เป็นรองใครในตลาดนะตอนนี้นะคะ แล้วเราก็ขายไม่ธรรมดา เราขายแบบเอาพลิกชีวิต ขายแบบช่วยทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ แม่ๆไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน จะทำอะไรหรือทำธุรกิจแบบไหนนะคะ ก็ลองลองลองเข้าโลกอินเทอร์เน็ตดูนะคะ แล้วอยากเริ่มขายของก็ก็ลองเลือกแลกลุยทำให้เต็มที่ค่ะ ขอสวัสดีวันนี้ขอไปนอนด้วยรักจากใจ Wilaibrands แบรนด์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 